สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ เป็นสวนสาธารณะธรรมชาติที่มีขนาดใหญ่ ในพื้นที่บางกระเจ้า เป็นการผสมผสานลักษณะของสวนสาธารณะ อืม เป็นพื้นที่สีเขียวของกรุงเทพมหานคร ทางด้านหน้าของสวน ห้ามรถทุกชนิดเข้าเพราะได้รับอนุญาต สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปกับจักรยานคันนี้ ไปเที่ยว ชมสวนกัน สวนสาธารณะและสวนพฤกษชาติศรีนครเขื่อนขันธ์สวน สาธารณะและสวนพฤกษชาติศรีนครเขื่อน ศรีนครเขื่อนขันธ์ ตำบลบางกระเจ้าอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ เขื่อนขันธ์ครับ เดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานกัน กับเพื่อนคู่ใจกล้องตัวนี้ เดี๋ยววันนี้ เราจะไปเที่ยวที่ สวนสาธารณะและสวนพฤกษชาติศรีนครเขื่อนขันธ์ ที่บางกระเจ้าอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ อากาศวันนี้กำลังร้อนมาก แต่ อย่าพลาด เพราะว่า ถ้าเกิดมัวแต่กลัวความร้อนอยู่ เราจะไม่ได้ดูบรรยากาศดีๆและพฤกษชาติที่สวยๆครับจามจุรี ที่สวนพฤกษชาตินี้ก็จะมีต้นไม้อยู่เยอะแยะมากมายแล้วก็มีชื่อของ ต้นไม้ ต่างๆพร้อมกับ ชื่อภาษาทางวิทยาศาสตร์บงชื่อสามัญชื่ออื่นรายละเอียด ประโยชน์ที่ใช้นะครับอย่างพิกุลเนี่ย ใช้ในการก่อสร้าง นี่เรามีนกเขาด้วยบินไป นกเขาไม่ใช่ทกเรา นกเขาคู่กุ๊กกูกุ๊กกู ตรงนี้จะเป็นต้น กันเกลา อ่าตรงนู้นจะเป็นต้น นนทรี บ้าน อันนั้นก็จะเป็น มะขามป้อม ท่ามกลางสวน ไปไปกับพานางเราจักรยานเช่าชั่วโมงละสามสิบบาท วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวชมสวนพฤกษชาติกันใน สวนนครเขื่อนขันธ์ที่ พระประแดง ได้ยินเสียงนกเขาอ้าวฝนน้ำท่าจะตก จะเที่ยวได้เยอะหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราปั่นจักรยานท่องเที่ยวกันไปเรื่อยๆมีโค้กกระป๋องหนึ่ง แม่ ช่างสดชื่น จะเที่ยวได้สักรอบหรือเปล่านะ ฝนก็ทำท่าจะตก เอานะ เดี๋ยวเราไปสถานที่ แรกที่เราเห็น ไม่รู้ว่าคืออะไร น่าจะเป็น แถวนี้ก็มีต้นไม้เต็มไปหมดนะ ต้นไม้เพาะชำเรือนเพาะกล้า น่าจะมีพันไม้อยู่หลายชนิด ตรงนี้ เขาเรียกอะไรนะ สวนพันไม้ครับ แวะไปดูสักหน่อย เผื่อจะมีพันไม้อะไรน่าสนใจมาก ไปดูสวนพันไม้กัน สวนพฤกษชาติก็ต้องมีพันไม้ให้เราเยี่ยมชม พันไม้ต่างๆที่อยู่ในสวน วางจัดเรียงพร้อมที่จะไปปลูก ไม่รู้ว่าต้นอะไรมั่ง เอาเป็นว่าเรียกเขาว่าต้นไม้ ก็แล้วกัน คือยามเฝ้า สวนพฤกษชาติตัวดำน่ะกัดแต่ตัวขาวไม่กัด เอานะอย่าไปเสี่ยง โดนกัดมาไม่คุ้ม ไปดีกว่า สระน้ำด้วย ลมลื่นลมลื่น อ่ะไปต่อมืดแล้วเข้า สะพานชำรุด เป็นสะพานเดินเข้าไปในสวนซึ่งมี ป่า สระน้ำกลางสวนหย่อม เป็นสะพานไม้ กลางสวน ทางจักรยาน สวนที่ก่อนดีกว่า ค่อยกลับมาถ่ายรูป อ่าเกือบชั่วโมงแหละ มีทางเดิน คอนกรีต เดินรอบสวน แต่สวนนี้ใหญ่เป็นสองไร่ยังต้องปรับปรุงหน่อยนะ เพราะมัน พัง ลาดยางมาต่อย แต่ตรงนี้เป็นคอนกรีตเสริมเดินได้ ต้นไทร ผ่านไม้ก็ห้ามเดินเพราะ ข้างในมันชำรุดมากแล้ว ห้ามเข้า ร่มรื่น ต้นไม้เยอะ ตรงนั้นมีสะพานไม้ เหมือนกัน แต่เราเที่ยวชมในสวนก่อน เดี๋ยวจะเที่ยวไม่ครบ จักรยานกันลื่น ท่องเที่ยวรอบสวน นี่เรากำลังจะข้ามสะพาน เล็กๆ เชื่อมต่อระหว่างคลอง บึงกว้าง ในพื้นที่ร้อยแล้วก็เป็นไปดังคำอธิษฐาน <laughs> ฝนตกแล้วดู สวยอีกแล้ว เอาไงเดี๋ยวเนี่ย ยังเที่ยวชมยังไม่เต็มที่เลย อยู่ๆฝนก็เทลงมา เออ ในสระนี้มีปลาตัวใหญ่ๆอยู่เยอะแยะ น่าจะเป็นสระ พักผ่อนหย่อนใจ ห้ามทิ้งขยะ อืม ร่มรื่นนะ ดี แค่ฝนตกปล่อยๆยังพอมีโอกาสได้ชมสวนได้มากกว่านี้ ปลากันดีกว่า มีปลาตัวนึง อยู่ตรงนี้ ไม่รู้ปลาอะไร บนสะพานนี้ เออมีปลาเยอะเหมือนกัน ปลาแรดปลานิล หรือปลาอะไร บนสะพานไม้นี้ ไม่หักไม่ชำรุด ตรงนู้นเขาให้อาหารปลากันปลาออกมาเต็มไปหมดเลย ลัดเลาะไปริม บึง กับ ไปเรื่อยๆหลงไปเรื่อยๆ เอ๊ หรือว่าเราจะหลงทางสะพานไม้กันดีกว่า โอ้สะพานจะพังหรือเปล่า เดี๋ยว เราลงสายดีกว่า อยู่ในน้ำ ไป ขึ้นสะพานไม้กัน สะพานไม่พังแต่รถจักรยานจะพัง สะพานจะหักหรือเปล่า ฮึบ โอ้ เดินสูง ไหนวะเนี่ย ห้ามทิ้งขยะ ไป ช่วยจะหมดเวลาแล้วมั้ง สวน สาธารณะ นคร เขื่อนขันธ์ สะพานไม้อันหนึ่ง ครู ใสเหมือนเดิมขึ้นไม่ไหว เบรกไม่อยู่ ไม่รู้อะไร น่าจะเป็นสถานที่ ต้อนรับ สักอย่างแหละ นะ ตรงนี้เป็นสวนหย่อม น่าจะมีทำการ ลอยสวนมะพร้าว แปลงสาธารณะ ห้ามเอารถเข้าไม่ใช่เหรอ รถเข้ามาได้ ขึ้นไม่ไหว